สวัสดีครับพี่น้อง บ่าววุฒิว่าสิลงไปเบิ่งข้าวอยู่นาพ่อใหญ่ดมครับ นาพ่อ มื้อนี้มาบ้านคำสะมอครับ อันนี้เป็นข้าวนาดำเพิ่นครับ ฝนตกลัดครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกลัดว่าหั่น คาข้าวฮ่มอยู่ครับ อาจจะเก็บภาพสวยๆ ไปฝาก ข้าวเพิ่นดำเด้อพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ท้องทุ่งนา โอ้ย สิได้ถอดรองเท้าละบาดนี้ โอ้ย ฮอดบ่น้อ ทางนี้เพิ่นหว่านครับปีนี้ ทางนี้ดำเอาครับ ไปพี่น้อง บ่าววุฒิพาย่างครับ โอ้ สวยงามครับ บรรยากาศ ทักทายพี่น้องเด้อครับ พาเพิ่นไปเอาหญ้าอยู่ไฮ่พุ้นละ เอาหญ้ามาให้งัวเพิ่น ก็เลยเอาหญ้ามาส่งเพิ่น บ่าววุฒิก็ไปจกยางขายนำมื้อนี้ ก็เลยเอาเงินให้เพิ่นใช้นำ เอาเงินให้พ่อใช้ บ่ได้หลาย แต่ว่าก็ให้เพิ่นใช้เรื่อยๆ งามครับข้าวเพิ่นนี่ โอ้ แต่ว่ากำลังกลมเบิดแล้วเด้พี่น้อง ข้าวกลมเบิดแล้วเด้นี่ นี่เบิ่งติล่ะ ข้าวกำลังกลมคือกันเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็เดือน 10 แล้วเนาะ คันบ่แม่นแปดสองหน ก็เดือนหน้าก็เดือนตุลาล่ะครับ เดือนหน้าก็เดือนตุลาแล้ว มันมีแต่สิม่านแล้วก็ถอกคนตัวเข้าบัดนี้ น้ำหลายครับ ฮอดเวลาก็มาคือเก่าครับน้ำครับ หลายครับ ท่วมกันแท้เลย สังเกตเบิ่งข้าวดำนี่สิเขียวกว่าข้าวหว่าน แม่นบ่พี่น้อง สังเกตเบิ่งนี่ ฝั่งทางซ้ายนี่สิเป็นข้าวหว่านครับ ฝั่งนี้สิเป็นข้าวหว่าน แต่ว่าข้าวเหนียวคือกัน อันนี้ก็สิเป็นข้าวดำเพิ่น ข้าวดำน่ะสิเขียวกว่าข้าวหว่าน โอ้ น้ำหลาย ใส่เบ็ดเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะครับ มีฮอดผักพองพุ้นเด้ บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังเนาะ ให้พี่น้องไปย่าง นี่ก็สิเป็นข้าวหว่านเพิ่นละเด้บัดนี้ เพิ่นบ่มีรังดำแล้ว เพิ่นก็สิ 70 แล้ว ไกลบ่ บ่าววุธแยกให้เบิ่งแหน่ครับ พู้นเถียงเพิ่นอยู่พู้นครับ ฟากต้นฉำฉาไปพู้น ไกลครับ ไกล ใกล้สิฮอด ข้าวบ่าววุธเฮ็ดไว้แล้ว ขอเพิ่นเฮ็ดไฮ่หนึ่ง ซุปีเพิ่นใส่รอบใส่ไส้เด้ครับ อยู่หน้าตอน เพิ่นเอิ้นหน้าตอนนะ ปีนี้เพิ่นได้ใส่บ่บุนี่ นี่ล่ะ บ่าววุธมาตัดนี่ล่ะ ไฮ่นี่ล่ะ ที่ว่าฮกๆ มีแต่หญ้าครับ จักแม่นข้าวอยู่ไสตอนมาตัด แต่ว่าคันตัดออกแล้ว หว่านปุ๋ยก็คือจั่งไคอยู่นะครับ เอ้า ข้าวเพิ่นสอดแล้วตัวนี้ ข้าวอีเตี้ยเพิ่นสอดแล้ว อ้อ น้ำลึก น้ำลึก ปาด เลยหัวเข่า เลยหัวเข่าอีหลีแล้วพี่น้องพุ้นนะ เอ้ย ผู้ใดอยากได้น้ำมาเป่งเอาเด้อครับเด้อ อันนี้เพิ่นกันปลาลงไปทางลุ่ม เพิ่นปล่อยปลา โอ้ บ่ได้ลงมาเบิ่งจักเทื่อครับ ตั้งแต่ตัดแล้ว ก็ถือว่าไคอยู่ครับ ฝั่งของเพิ่นพุ้นติ จะแม่นหยังแหน่พุ้นน่ะ ฮกอือคืออยู่ อันฝั่งนี้บ่าววุธตัดออก ข้าวเหมอกันดีดีครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อ พามาเบิ่งข้าวครับมื้อนี้ ทักทายกัน สู้ๆ สู่หม่องสู่บ่อนครับ สวัสดีครับ